สวัสดีครับ ไม่ทันอาจารย์อีกแล้วครับวันนี้โอ้โหพระอาทิตย์มันขึ้นส่องตาเหลือเกิน เราก็อยู่แนวพระอาทิตย์เลยนะครับเนี่ย มันมืดๆไงก็ไม่รู้ อือหือ พระอาทิตย์ส่องตาเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวจะหาว่าไม่แท้เราก็ถ่ายกันแบบ พระอาทิตย์ส่องกันเลยครับ พอตื่นนอนขึ้นมาเราก็ถ่ายถ่ายถ่ายเลยครับเนี่ยท่านผู้ชม เราก็อยู่ที่นครชัยศรีนะครับ อือหือ นี่ครับ นครชัยศรีบ้านเราเนี่ยครับ เป็นไงครับนี่ นี่ครับ อันนี้ตบตบตบเลยนะครับอือหือ เป็นไงครับท่านผู้ชม นครชัยศรี โอ้โห ตบตบ เออนี่ครับอาจารย์ก็เลยตัดทางมาลงมาด้วยครับ นั่น โอเคครับ นครชัยศรีบ้านเรานะครับแน่นอน แน่นอนครับ นี่ครับ ตุบตุบครับ นี่ครับ นี่ครับโหอาจารย์เขาแน่นอนครับ ตุบตุบนะครับ ยังไงครับอาจารย์เราซัดตับตับตับ น้ำเนื้อกระจายครับแม่ นี่นะครับยามเช้าเช้าที่นครชัยศรีครับโอ้โหลงมาทุบทุบ ลูกใหญ่จริงๆมะพร้าวนครชัยศรีครับ ลูกสวยงาม น่าไปทำพันธุ์เหลือเกินนี่ครับโอ้โห โอ้โห ยังไงครับไปตุบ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  นี่ครับ แน่นอนครับ ตุบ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 เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ อาจารย์ก็ยังไม่ลงมาเลยครับ ยังอยู่บนยอดเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย อ้าว ข้ามฝั่งไปเลยเป็นไงครับ ไปนอนฝั่งนู้นเฉยเลย นั่นครับโอ้โหแน่นอน กระจายเลยครับท่านผู้ชม พอครับ สวยงาม พอแล้วจาน พอแล้วพอ เป็นไงครับจานยังไม่หมดครับ ยังมีอีกโอ้โหแน่นอนครับท่านผู้ชม ตอนนี้เยอะครับ โอ้โหลงมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บ กลับกลับกลับเลยครับอ่า ให้ตับตับตับ อือหือ น้ำกระจายครับท่านผู้ชม อือหือ แน่นอนครับ น้ำกระจายเลยครับ อาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับเหมือนเดิมเสร็จแล้วแล้วครับที่ เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่นครชัยศรีครับสวัสดีครับพี่นครชัยศรี